โอ้โห สวยไหมล่ะ สวยอ่ะ ถึงแล้ว สวยไหมล่ะจ๊ะ สวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้เราเคลื่อนตัวออกจากไร่ผาบางตะวันที่จังหวัดน่านนะฮะ เราจะไปตามล่าถนนหมายเลขสามกัน ยังไงเพื่อนๆติดตามชมนะครับ เส้นทางระหว่างทางที่ผมไป มันสวยมากจริงๆ เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมา ได้ตามรอยแล้วมาดูว่าบรรยากาศระหว่างทางเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย
ค่ะ
เสียง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เชียงเวียงเลย ก็เป็นการที่ว่ามาน่านด้วยรถมอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ยังยังจับจุดไม่ถูกว่าเขาขายข้าวขายอะไรกันตรงไหน เดี๋ยวเราจะค่อยๆขับรถไปดูนะคะ รอบๆเลยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันก่อนนะคะค่ะ อ่า ก็
กะเพรายักษ์กะเพรายักษ์
กลับรถ <laughs> ค่ะ อ่าเราเข้าไปที่ร้านกะเพรากะเพรายักษ์เหรอ
อืมเดือดแซ่บกะเพรา
เดี๋ยวแซ่บกะเพราเหรอ อืม ขายยัง โอเค กินก่อน
ไป กินข้าวเสร็จ ขอไปวัด อันนี้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ เดี๋ยวแวะไหว้พระกันก่อนด้วยนะคะ
ที่ไหน
ก็ที่พี่จะไปไงคะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวได้ได้
<laughs> ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้พามาดูเมนูกะเพรานะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมาที่จังหวัดน่านนะคะ ก็จะมีร้านกะเพรา เป็นร้านขายข้าวผัดกะเพรา มีทุกผัดกะเพราเลย จะสั่งกะเพราอะไรก็ได้นะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ อืมอยู่ในตัวเมืองน่านเลยนะคะ จริงๆข้าวผัดกะเพราแบบนี้มันจะมีทั่วค่ะ มีใหญ่ๆดีๆกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมากินที่นี่นะคะ ที่เมืองน่านเลย
ได้มาแล้วครับกะเพรายักษ์ของเรา นะฮะ มื้อเช้าๆต้องกินเยอะๆ เพราะรอบที่แล้วกินแล้วก็ ยาวเลย นะฮะ โอเครอกินกันนะครับ หิวมาก ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดอะแซบแอดน่านกะเพราถาดยักษ์พาเราอิ่มเรียบร้อยแล้ว
บอกว่ายูเทิร์นไปไม่ไปทางนี้
ฮะให้ไปไหน อ๋อ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไป ไหว้พระ ในวัดในเมืองเนี่ยครับก็คือเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ นะฮะ ก่อนที่เราจะไป ที่ถนนหมายเลขสามนะฮะเดี๋ยวไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับ วัด ศรีพันต้น ครับ <coughs> ตอนนี้เราก็ ออกมาจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มุ่งหน้าสู่ถนนหมายเลขสามนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับวันนี้ว่าง สงสัยภูลงกาผมจะอดไปแล้วเพราะว่าดูจากเวลาแล้วก็อะไรต่างๆเราวันนี้เราไม่อยากเหนื่อยมากแล้วครับ เพราะว่าเราอยากพักผ่อนเต็มที่เพื่อวันพรุ่งนี้เราวิ่งรถกลับเดี๋ยวโอ๊ตวิ่งรถกลับกรุงเทพแต่ผมวิ่งไปต่อที่พิจิตรอีก มันก็คือเราเราไม่อยากเพลียเหมือนวันแรกแล้วครับไม่เป็นไรเดี๋ยว เพราะว่าถ้าเราไปแล้วเราไม่ได้กางมันก็เหมือน ยังไม่หนำใจนะ เดี๋ยวไว้มาเก็บรอบหลังเอานะครับ วันนี้ก็คงน่านอนที่สปันแหละครับเนาะเอาแบบเบาๆพอนะครับ
พอเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวก็ต้องหาซื้อของไปทำกินกันอีกอะครับ หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยครับ หมูย่างสุกี้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้อยากจะมีเวลาพัก ตั้งแต่แบบช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่ก็คือแบบเอออยากจะเริ่มพักแล้วอะเริ่มพักนั่งกินแล้วอะเพื่อเวลาพักผ่อนให้เต็มที่ครับ ทางที่นำ จี พี เอส นำไปก็วิ่งผ่านหมู่บ้านตลอดทางนะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับน้องหมานะฮะตัวอันตรายเลยจะบอกไว้ก่อนเลย หรืออาจจะมีเด็กอะไรเงี้ยเราก็จะขับเร็วไม่ได้ตรงนี้นะครับ ความเร็วที่ทำอยู่ตอนนี้ก็หกสิบนะครับนะฮะ จี พี เอส มันบอกว่าเราจะไปถึงอีกประมาณห้าสิบสี่นาที ตีเป็นกลมๆก็คือชั่วโมงหนึ่งเราไปถึงดีกว่านะครับ ตอนนี้สิบโมงจะครึ่งละสิบโมงครึ่งละนะฮะ ก็ไปถึงนู่นประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็สบายเลยนะ ถ้าไปถึงแล้วเราก็สบายเลย แล้วเดี๋ยวก็เลยไปสปันอีกนิดนึงนะครับโอเค ชิลไปเรื่อยๆนะ ชิลไปเรื่อยๆนะ ล้อหมุนออนทัวร์โค้งตลอดนะครับ สามสิบกิโล โคตรจะเพลินอะโอ้โห ถ่ายอยู่เด้ <laughs> โอ้ยสวยจังเลย โคตรสวยเลย โอ้ โอ้โห โบอย่าขืนดิอย่าขืน <laughs> เข้าโค้งชอบขืนนะแฟนผมอะ เออ เป็นไรอะ
รอตรงนี้เขาไม่เขาไม่ไป
รถเป็นอะไรอะ
รถโซ่บ่ดีค่ะ
โซ่ไม่ดี มันเป็นยังไงอะ
มันหลุดเหรอ
มันบ่ได้รู้ค่ะมันถ้าขี่ไป
บอเจ้ามัน
เดี๋ยวเข็นโหมันมันยังไม่พ้นเนินจะจอดดูไง
ลงก่อนไหมงั้นอ่ะ
ต้องเอาไปตรงเดี๋ยวไปดูข้างหน้ามันจะได้จอดดูได้ เข็นไปก่อนสตาร์ทไม่ได้เหรอ สตาร์ท
แต่ละคีโซ่มีต้องแค่แค่แรก
แล้วมันหวันกันไปเลย
โซ่หลุดใช่ไหม
มันคือว่าบ่ได้รู้แต่มันยานแต่ถ้าขี่ไปมันจะหวันกันแล้ว
มันงานเจ้า
มันยามันมันมันหลวมเหรอ
เออมันหย่อน
มันย่อนเออ ทำไงได้เนี่ยร้านมอเตอร์ไซค์มีไหมแล้วแถวเนี้ย
รถผู้หญิงเขาจอดอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามข้างหน้าให้ว่ามีร้านมอเตอร์ไซค์เปล่านะเดี๋ยวพี่กลับมาบอก เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันไม่ไกลเดี๋ยวพี่ยันไปให้ โบถามเขาดิ ถามคนเนี้ยว่ามีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไหมแถวเนี้ยโซ่มันหย่อน
แถวนี้มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
อะไรนะคะ
แถวนี้มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
มีค่ะ
อยู่
ตรงไหนอะคะ
อยู่ข้างล่างจ้ะลงไปตรงสี่แยกอ่ะ
อ๋อ
ไกลไหมจากนี่ไปไกลไหม
ไม่ไม่ไกลอ่ะไม่ไกล
กี่กิโลได้ครับพี่ครับ
พี่ไม่ถามเนาะ ก็เลยตรงนี้ไปหน่อยประมาณโลกว่าๆนะเมื่อกี้
โลกว่า
แยงอ่ะ
โอเคโอเคครับ
ตรงหน้าเลยนะ
รถเรามันหนักกว่าเขาอีกดูของเราดิแล้วน้องยันไปยันไปกันได้ไหมครับ
ได้
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะแต่หิวน้ำ
เดี๋ยวถ้าถึงดอยเดี๋ยวลงอยู่ก็ได้นะ
อ๋อพอ พอ <laughs> รถพี่มันหนักมากเลยเนี่ยจะขึ้นเขายังจะไม่ไหวเลย
ได้เจ้ายังห้องในห้อง
เออนึกว่าถ้ายันลงไปทางนู้นนะมันง่ายแต่ร้านนั้นมันปิดใช่ไหม
ให้เราโทรห้องเพื่อนมาหับก็ได้เจ้า พี่ไปก่อนเลยก็ได้เจ้า
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวจะเอาน้ำไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วเจ้ายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูเพื่อนกันนะว่ามีเอ้ยเดี๋ยวรถมา
ไปจ่ายกูตั้งอยู่บนรถมึงเหรอ อ๋อจะมาเกียจะมาเกีย
เดี๋ยวให้หนูยืนรอตรงนี้ก็ได้ไหมคะ
จะมาเกีย
แป้ง
จ้า
เมื่อเอาตีนข้างนั่นขึ้น
ลงไหม
ไม่ได้อยู่ได้
คาร์ดไหม
คะไทย
คาร์ดรถเราไหม <laughs> ช่วยได้แค่นี้ รถเราคลัตช์ไหม้เลย
เราต้องจอดก่อนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องจอดแล้วเดี๋ยวโอ๊ตมาเราไป ช่วยเต็มที่แล้วน้องเอ้ยพี่ โอ๊ตยังไม่มาเลย พี่มีน้ำนะแต่ว่ามันมีแค่นี้นะได้ไหม ครับครับ เพื่อนมาช่วยแล้วใช่ไหม ใช่ไหม รถพี่คลัตช์ไหม้เลย มันหนัก โอเคครับขอบคุณครับ เอ๊ะเขาขอบคุณเราแล้วเราต้องขอบคุณเขาด้วยเหรอเออ ไปใหญ่แล้วเรา อะ ไปลุยต่อ เออรถเรายันไม่ได้แล้วรถเราหนักมาก
ครับ กับเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ รถผมของเยอะจริงๆครับ ยันจนรถตัวเองคลัตช์ไหม้แล้ว แต่ก็ไม่ต้องห่วงน้องนะครับ เพราะว่าเพื่อนน้องที่ขับ พี ซี เอ็กซ์ มามาช่วยแล้ว ผมว่าเขามีกำลังยันมากกว่าผมอีก เพราะรถเขาเป็นรถเปล่า นะฮะ กับเวฟอีกคันหนึ่งก็ ยันกันคนละข้างก็พากันไปได้ แต่รถผมผมยันเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ช่วยได้แค่นี้จริงๆ
โอเคหิวน้ำ ก่อนไปเล่นโค้งแวะกินน้ำก่อน
มองเห็นป้ายอยู่นะเมื่อกี้
เออ หิวน้ำเลย เอาน้ำอะไรดีเอ่ย ชามะลิดีหรอเนี่ย เป็นไงวะชามะลิ โซ่โซ่มันหย่อนเกิน มันวิ่งไม่ได้อะ ปิด
ไม่
ฮะ
ร้านอะไรก็มี
ฮะ
ร้านเบาะร้านอะไรก็มี
ก็น้องมันบอกลงมาแล้ว
ทำไมไม่หา
ไม่รู้
น่าจะเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
<laughs> อืม
คิดว่าอย่างนั้นนะ
อ่า แต่เขาเรียกน้องมันเรียกเพื่อนมาช่วยแล้วรถเราลองยันดูแล้วโอ้โหคลัตช์เราไหม้เลย เนี่ยเนี่ยรถเราเนี่ยดูดีของดูของเราแล้วตัวเราอีกตัวเรากับแฟน ยันไม่ไหว
เรียก
อะไรดีมันเนี่ย น้ำมันเยอะไปหมดเลยโอ้เอาเอาโบสั่งชาชาชามะลิให้เขาหน่อยดิเขาอยากลอง
แล้วก็ของของใครเอา
ชามะลิแล้วก็เขียวลิ้นจี่
สองสองเลยเหรอ
อืม คือแบบหมดพลังมากไง เดี๋ยวแบบชื่นใจชื่นใจก่อนไปเล่นโค้ง แต่ว่าโค้งสุดยอดเลยนะนี่ขนาดยังไม่ถึงเลยเนี่ย โอเค ใกล้ถึงแล้ว กินน้ำเพิ่มพลังมาแล้ว โอ้โห สวยสวยสวย สวยจริงๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วอีกประมาณ อะไม่เหรอ โอ้ ฟินดีจริงๆอ่ะโค้งนี้ลึกมากครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ย ฝนอย่าเพิ่งตกนะจ๊ะ ขอถ่ายวิดีโอก่อน โอ้โห สวยไหมล่ะ อย่างสวยอ่ะ วู้ วู้ <laughs> โอ้ย โอ้ย
โคตรหวานเลยอ่ะ
โอ้ยมันดีจริงๆอ่ะ โอ้ย
โอ๊ตก็ยังไม่ขับเร็วเพราะพี่อาร์ตเลย
ฮะ
ขับประคองตัวเขาก็ไม่ขับเร็ว
เฮ้ยเขาไม่ได้ขับเร็วเลย โอ้โห ดูวิวอ่ะ วู้ ว้าว เออ เออ เย็นมากอากาศวันนี้ สวยงาม จะถึงแล้ว ถึงแล้ว สวยไหมล่ะจ๊ะ
ถึงแล้ว
ใช่
ใช่ป่ะนี่เลขสามป่ะ
ใช่
ถึงแล้วเหรอ
ใช่
แล้วหนูอยากถ่ายอย่างนี้หรือเปล่า
ลง
ไม่มี
นี่ ผมมาถึงแล้วนะครับ จะทำการเช็คอินนะครับ นะถนนหมายเลขสามนะคนก็มาถ่ายรูปกันนะครับ นะ เราเอาเจ้าคันนี้มา มันสวยมากอะจริงๆอะ อันนี้ในโอ๊ตไบเกอร์รูทเขากำลังเช็คอินอยู่นะครับ
อันเนี้ยพอดีเลยอ่ะ
เช็ค
เอามาแล้วนี่ อ๋อออกของเที่ยวจังมึง
ของเที่ยวจังเมือง
ไหนแล้วมีช่อง ไหนมั่งเนี่ย
นี่ โอ้โห
ตรงนี้ก็ได้ข้างล่างนี้ปะ เออ แขนก็สั้นๆมันจะเอาไปสูงเชียว
โอ้โห เอาด่า
สายบันเทิง
บ่นซะเสียเลยอ่ะ
เที่ยวจังมึง
อันนี้มาแปะทำไม
สูงๆก็ให้อาร์ตติดอาร์ตสูง
ฉันจะไปไหนดี
อ่ะเนี่ย
โอ้ย ไม่ใครจะเห็นแล้วครับ
อยากเห็นไหมนี่มานี่
ฮะ
นี่
เออ ไม่เอา เดี๋ยวเขาจะว่าเอา นี่แล้วกัน
อ่า
พี่อาร์ตหนูรู้แล้วนี่ไงต่อจากไอ้สารฝันเนี่ย
น่าเกลียดไหมเนี่ย
ไปติดครับตรง
เธอจะว่าฉันไหม
นี่นี่
พี่อาร์ตนี่ไงเธอจะไปติดตรง
นี่ข้างในนี่ข้างในนี่
เออใช่น่ะตรงนั้นแหละ
นี้
เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ข้างในข้างในเออได้
เนี่ย
หมายลุงหมายเลขที่ว่าโทรฉุกเฉินหายหมดเลย
ขอแอบอยู่กับเที่ยวจังมึงหน่อยนะ
ไม่ถ้าแปะข้างหลังเขาไม่ว่าหรอก
ฉันขอแอบอยู่ด้วยนะ
สายบันเทิงก็มานี่หว่า แต่สายบันเทิงก็มานานแล้วล่ะ
ฉันแอบอยู่ด้วย โอเค
เยอะแยะไปหมดเลย
เช็คอินเรียบร้อยนะครับ
เสาก็มี
อยู่ใกล้ไอดอลไอดอลด้วยไอดอลเราไอดอลเรา
ที่ไงตรงเสาก็มีที่หนึ่งนี่
อ้าวเฮียสอง
ฉันดูเขาตั้งแต่ยังไม่มีฉัน เนี่ย นี่ฉัน นี่เขา นี่
อ๋อ เออของพี่อาร์ตอยู่ตรงนี้
<laughs>
ถ่ายให้นนท์มาถ่ายภาพนิ่งให้เรา
ไหนของเราอยู่ไหนนี่
เออหาของตัวเองไม่เจอ
ของตัวเองเยอะแล้วก็นี่
เออ
โอ้นี่เขาเอาสองอันเลยนะเขาเขาล่อสองอันเลยนะ
เฮ้ย โอ๊ตทำไมไม่แปะทุกอันที่มีเลยอ่ะ <laughs> ถือว่ายึดเลยนะ ยึดป้ายนี้เลยนะถ้าทุกอันอ่ะโอ้โห
นี่ดัก นี่ใจเลยนะ
ถ่ายรูปให้เฮียก่อน ไป ไปถ่ายเช็คอินกับป้ายนี่
ลุย ลุย
ตรงนั้นได้
ตรงไหน โอ้ ร้อนจัง สวยไหมล่ะ เห็นไหม เลขมันเลข กลายเป็นเลขสามกับหัวหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวออกออกมาก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวเราถ่ายรูปดิอ่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน โอ้โห สภาพ แย่มากเลย
ไหน
ครับ งั้นพวกผมก็ขอปิดคลิปนี้ไปด้วยรูปถ่ายสวยๆกับถนนหมายเลขสามนะครับ ถึงคลิปนี้จบแต่เราจะไปกันต่อนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ เราจะไปบุกหมู่บ้านสปันกันนะครับ จะเอารูปสวยๆ เอาวิดีโอสวยๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมล้อหมุนออนทัวร์ครับ สวัสดีครับ